ดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง
พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดพี่น้อง
เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าป่าอีกแล้ว ไป
ได้ยินว่าเห็ดรวมออกว่าซั่น
เห็ดรวมระเบิดเพิ่นว่า โอ้ย นี่เฮ้ย
ไส
ถอย ถอย นี่
ตีถึงแล้ว
จน ปาด เอาใบตองออก นี่
มาเผากล้าเลย ลงมาหาเห็ดพี่โดย
แม่น
เทียมเสริมก็บ่ได้เอา
ไป จับเลย งามมาเลย
โอ้ยตีนมันอายุ
เอาโลด
เอาแต่บางอย่างบ่ปัก
งามงามพี่น้อง มีแต่จูมเนาะ เอาไม้นะ คันอยากเคลียร์นะ
บ่มีไม้
โอ้ย นั่นแหละ
เออ พี่ พี่
ใช่ ป้า เก็บไปก่อนนี่พี่น้อง สอง สอง สอง
สองตัวใด
นี่เด้ นี่นะ
เออ
เอาเก็บ เก็บ มันบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย ไปนั่น มันมีหญ้ามาละ
เอาเลย
จักอันแล้วนะ อันหนึ่งบ่ เออ มาน่ะดี เอาเก็บ ในกระต่าก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ใส่ให้ป้าลุงเบิ่งดู นี่พี่น้อง มีแต่อันงามๆ ไป ลุย ข้อยว่ามันยังหลายอยู่เลยเฮ้ย แถวนี้ เนาะ หลบไปหลบมาอยู่ เอาแต่หม่องเก่าเลยพี่น้องเอ้ย อันว่าเคิ่งกระต่านี่ เอาแต่แถวใกล้ๆ กันนี่ ไปหาอีกก่อนพี่น้อง สาวหล่าเห็นอีกแล้วพี่น้อง เออ เพิ่นมาอีหลีมื้อนี้
มีดอกงามๆ นะ ดอกเห็ดนี่
มีขนาดฝนตกยังแข็งเนาะ นี่พี่น้อง
นะคะ ก็เริ่มออก
แม่น เห็ดรวมกำลังออกเนาะ หลังจากหมดเห็ดปวกไปพี่น้อง เห็ดรวมออก เห็ดรวมออกแล้วก็น่าสิเห็ดละโงกออก แล้วก็เห็ดปวกออกอีก ปีนี้ยอมรับว่าเห็ดหลาย
มีแต่เห็ด
แม่น กินแต่กับเห็ด อยู่แต่กับเห็ด กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ไปไปไป
เขาไม่เลย
นี่พี่น้อง งาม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 
เปลี่ยนมือกล้องก่อนพี่น้อง
ใส่เห็ดนะ
น่ะ แถวตีนจ้ะนะเต็มอยู่
น้อยยืนอยู่นี่
โอ้ย นะ มีแต่ดอกงามๆ เฮ้ย
ปาดโต เออ
นั่นนะ ผู้ชิน นะ โอ้ เสียดายบ่ได้เสียมมา อย่าเผาด่าเขาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาใส่มือโลด
ไปหาเอามือเขี่ย เห็ดหยังเฮ้ย
เห็ดอิน โอ้
อู้ย กุสีนี่ นั่นนะ เฮ้ย เฮ้ย กุสีนี่ นี่เนี่ย ในกอไข่น่ะ
นี่ เห็ดข่านี่
เอาไปโลด
แซ่บเด้อ เอาไปปิ้งป่น
คนมันมีค่า มันก็แบบนี้แหละ อยู่ไสอีกเนาะ
เห็นอีกแล้ว
เห็น ทางเจ้า ทางเจ้าหั่นแหละ คันหมาบ่เหยียบ
นี่เห็ดนั่น นั่น นั่น เห็ดนะ เอามา เห็ดข่า เห็ดข่าพี่น้อง เห็น เป็นไง เป็นไง ได้ส่ำนี่
บ่แม่นดอกนี่
อ๋อ ดอกเห็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้นำเด้อ
โอ้ย หลงพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เลย
เห็ดหลายเกินจะหลงหม่องเออ
เออ
ตัวนี้มันดอกใหญ่เนาะ พู้นน่
ะ เห็ดอะไรอันนั้นเฮ้ย เห็ดอะไรนะ อ่อนเนาะ มันตัวหนึ่งเนี่ยมันสีหน้าแหล่ ตัวหนึ่งมันสีหน้าเขียวๆ หั่นเด้
นี่เด้ ตัวนี้เขาเอิ้นหน้าแหล่นี่ นี่พี่น้อง ถิ่มไปแล้ว ตัวนี้หน้าอ่อน ตัวนี้หน้าแหล่ แต่เห็ดอันเดียวกัน
เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อน อันนี้
เขาก็เอิ้นเห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อน อยู่บ้านเฮาเอิ้น
เดี๋ยวหาซอยกันพี่น้อง
ความแซ่บรสชาติ
กดไลค์กดแชร์ นัวนัว รัวๆ จักเห็ดหยัง เต็มอยู่ โอ้ย เห็ดผีเบื่อ บ่ ก็ได้ว่าเห็ดกินได้พี่น้องเอ้ย บ่ เห็ดผีเบื่อ เต็มอยู่ มีแต่ดอกขาวๆ ฮะ เห็ดหยังซั่น ฮะ หยัง เห็ดหยัง ไปพี่น้องเห็นแน่ว่าซั่น กุ๊กกุ๊ก
นอนถ่า
เห็ดนอนถ่า มันก็คานไปนะบ่
ยืนเฮิงเลย
ใช่
เดี๋ยวก็จะออกมัน
โอ้ เจอแต่ของเฒ่าแท้บ่สิน
โอ้ ขาแข็งเด้อ
เอาละ
บ่ได้เฒ่านะ
มันยังแข็งอยู่
ยังแข็ง ยังแข็งอยู่ โอ้ พี่น้อง สิเต็มกะต่าเลย ไป
หมาน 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 เห็นจังฮ้องเนาะ แยกกันหา สอง แต่ดอกไม่สวยสักเท่าไหร่ เก็บเลย พอดีรอคนมาเก็บอีก
สิเต็มกะต่า
ป่าน้อยๆ สิ บ่แล้ว บ่แล้วหาเห็ดบ่มีพอ ป่าเฮา ป่าเฮานะมันดอนน้อย เห็ดบ่ออกว่ะ
มันก็เอาบ่ออกเด้อ แต่มันดอนน้อย บ่เอาก่อนแบบมันก็
เดี๋ยวหาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ขาเฮาบ่เห็น
บ่เห็นเห็ดไข่
เขาก็หาบ่นี่ เฮ็ดเอียงเคยนอน โอ้ยยุงก็มาจับอยู่ นี่อีกแล้วใส่ ดอนมันได้นี่เลย ดอนเฮ็ดอะ
ดอนนี้ แสดงว่าเขาเจ้ามันจกพายแล้วมันเสียไปได้เจอ นี่ นี่ดอกใหญ่เนาะ
คือน่ะดอกใหญ่ กล้องก็บ่โฟกัสเก็บแล้ว
เก็บโอ้ยยังแข็งอีหลี
ปลา โทษทีนะหมวกคู่อยู่
มันน่ะ ส่วนหลายมีแต่เห็ดหน้าอ่อนเนาะ หน้าเลยบ่ค่อยมี หมู่ละ 3-4ดอกนะ
สามดอกนี้ เจ้าแถวนี้ก็เต็มอยู่จ้ะ
เดี๋ยวนี้
โอ้มือเขี่ยแล้วเนาะ
ไม่ใช่เราได้มันคนมันโหดเนาะครับ
คนมันโหด เห็บกัดมือหอยแต่เล่นขึ้นมาสิโหดแล้วครับ
อาหารมันที่ เดี๋ยวหาเห็ดไข่อีกนะเห็ดไข่ ยังเคยอันนี้นะ
ใช่
เห็ดที่เบื่อบ่
เฮ็ดถ่านบ่
ยัง
มันเฮ็ดถ่านบ่
บอกได้นี่
เฮ็ดถ่านบ่
อันนี้ได นี่เต็มอยู่นี่
มันเป็นหมู่เนาะ
มันแม่นบ่ ถูก
เฮ็ดถ่าน
กินได้เยอะ
กินได้
เอาบ่ บ่เอาบ่ พูดนะเบิ่งนี่
จัก มันเป็นหมู่ด้วยเนาะ
เออพูดเบิ่งนี่โอ้ นี่ เต็มเลย บ่เอาเนาะ
บ่ บ่เอา
เพราะว่าเราบ่เคยกิน
หากินได้อยู่เฮ็ดถ่าน
กินได้แต่บ่ค่อยกินกันเนาะ บ่เอาพี่น้องอันยกเว้นเฮ็ดทานบ่เอาเด้อหลายอีหลีดอกก็ใหญ่
ผู้ย่างเข้าไป
ถูกเข้าไปให้มันเฒ่าถ้าดำเต็มเนาะ
เนี่ยเด้มันก็ดำบัด
เออเฮ็ดทานอีหลี
ก็เฮ็ดถ่าน
ปกตินะกินได้อยู่เนาะเฮ็ดทานก็ได้
ก็ได้เขากินกัน
เออปกติแล้วกินได้นี่แหละ
งะดอกไงนะ
งามอีหลี
โอ้ผู้ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
เออ
ใหญ่บัดแข็งเลยเฮ้ย
เออเป็นแต่อยากเอาเนาะ แข็งผัดดกนี่ตั้งเพิ่งเบิ่งนี่แม่นเหรอได้นี่น่านเห็นบ่ป๊าด
เจ็บขึ้นด้วย
พี่น้อง โอ้ยน้ำโอ้ย
อ้าว ตื่นหอนน้ำ
คือว่าแม่เคยพาเอาไปกินเด้ ผู้มึงเนี่ยเฮ้ยนะ ว้ามึงเนี่ยพี่ ดอกนะ โอ้ย เห็ดถ่านเนาะ อ๋อ โอ้ย
เอามาแกงซะเป็นหยัง
พุ้นนะ ตัว
มันแข็งได๋
โอ้ย ตัวจูมแฮงกะติก
ขนาดดอกจูมยังดอกบักใหญ่บ่เฮ้ย
โอ้ย บ่ได้โทรไปหาป้าเนาะ ลาวกินบ่ แกงเห็ดถ่าน พี่น้อง
ก็แม่นล่นกะตา
กินได้เด้อพี่น้อง กินได้เด้อนี่
เก็บเมี้ยนให้เขาเจ้าบ่เฮ้ย
เก็บให้เขาเจ้า นี่ นี่ มีแต่ดอกใหญ่มา พี่น้องเพิ่นสิว่า คือบ่เอาไปนึ่ง เขาสิว่าเด้อนี่
สิว่าปีหน้าผ่าใหม่
โอ้ บัดมันถืกหยังมันแดงเนาะ
อุ้ย บ่แม่นเห็ดเลือดใช่บ่
เลิกแล้วบ่จัก โอ้ย หลายอีหลี เห็ดพี่หยังพี่น้องเม้นมาบอกเด้อ
เห็ด เม้นมาบอกเด้อพี่น้องเด้อว่าเห็ดหยังเนาะ แต่ว่าทางบ้านเฮาเอิ้นนะเห็ดถ่าน
หลายดี
แต่ว่าทาง
กองอยู่พุ้น
ทางฝั่งไทยจักเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ โอ้
แต่ว่ากินได้เนาะ ไป
ปะ
เฮาบ่เอาดอก มันบ่ค่อยนิยม
เมื่อคืนฝนตกแฮง พี่น้องเอ้ย ดีนะมันบ่เน่า เห็ดกะ
มันเขาก็ มื้อคืนมันก็บ่เน่า ลองสลัดเด้อ
อิหยังเฮ้ย
ลองสลัด ใส่ไปดูดี
มันคือขี้ไคแท้ เจอตีนยักษ์
โอเค
คนเลยเฮ้ย
จ๊ะ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดข่า
คนมันมีข่า เจอแต่เห็ดข่า เอาเซยบ่เฮ้ย
เอา บ่เอาเนี่ยแล้วมันบ่แซ่บแล้ว
พอชิน สองดอกผู้ใด
เออ
น่ะ ห้อยตีน
ยังเห็ดคือเตะ
ค้นหาบ่เว้ย
ค้นอยู่ เขาคือเตะทิ้ง
เขาบ่อยากได้อีก
ดูกระป่า โอ้
มันข่อยก็เจอคือกัน
เห็ดข่า
เห็ดข่า
หมู่มันได้ใส่ชนะแทน
ยอมรับว่ามันงามเห็ดอันนี้เนาะ
คันมันบ่งามคนสิกินบ่
เจ้าข่อยบ่กินเลย
เอาไปนึ่งจ้ำแจ่ว
เออ เห็นแต่เขาเจ้านึ่งบ่งกือเลย
คันแกงนะ อุ้ย กินบ่ได้เด้
ใช่
มีข่า
มีแต่ดอกขาวๆ งามๆ จั๊วะ
ขาวคนคนหา พุ้นน่ะ เป็นหมู่อยู่พี่น้อง โพดอีหลี
ไส
นี่ เห็ดนาแหล่ หมู่หนึ่งสองดอก เป็นหมู่ไปสองดอก เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่
เอาเลย
โอ้ หลายอีหลีเนาะ สิเต็มกะต่านี่เด้นี่ มันมักอยู่
เห็ดหยังเฮ้ย
เอ๊ะ
คืองามแท้ เห็ดดิน
มาเบิ่งซะก่อน เห็ดดิน เห็ดนาแหล่
เออ มันออกเลยเนาะ
เออ นี่สีมันออก
มันละขาว
ฝนถืกเด้ ฝนถืกเมื่อคืน มันก็เลยขาว
หาเห็ดนี่ต้องใจเย็นๆเด้อพี่น้อง ใจฮ้อนบ่ได้
โอ้โห มันย่างเลย
ฮอดบ่เลยเด้ข่อย โอ้ย เตะต่อ มาฮอดแล้วพี่น้อง ใช่เห็ดเฮ้ย
ถือไป ถือไป เอาไป
จะปกหยังอันนี้
ปกเห็ด
เห็ดเฮาพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เมือ ฮ้อนอีหลีเหรอ ฝนสิมาอีกไปจัก ลูกสาวเมือบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อย พ่อมาฮับเมือบ้าน โอ้ สมเมื่อยจ้ะพี่น้อง อ้า เออ มีหมากกระถินน้อยเนาะในสวน ไปละพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไปเอามาส่งน้องสาวหล่านี่เด้อ